นี้เขาแปดเขาไม่รอเสากลางแถวนู้นเขารอเสากลางเลยนะ
เนี่ย
เพราะติดเหล็กหลังคานะ เดี๋ยวก็ต้องเจาะอีก
อ๋อ เสาอยู่ซีกนู้นนาย ซีกนี้ไม่มี
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่32เดินทางรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานี ชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีบ้านโป่งมาแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีศาลายาเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ โปรดทราบนะครับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถด่วนพิเศษ นั่งปรับอากาศดีเซลรางที่ 43 จุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ ขบวนรถเที่ยวนี้รอหลีกกับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 32 อยู่สถานีถัดไปครับคือสถานีหนองปลาดุก คาดว่าจะเข้าสถานีบ้านโป่งได้ในเวลาโดยประมาณ 10:10 น.ครับ โปรดทราบนะครับผู้โดยสารที่ รอโดยสารไปกับขบวนรถด่วนพิเศษ ชั้น 2 ที่ 43เดินทางรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี ขบวนรถเที่ยวนี้คาดการณ์ว่าจะเข้าสถานีบ้านโป่งได้ในเวลาโดยประมาณ 10:10 น.ครับ